จะเข้าไปในร่างกายได้น้อยคาร์บอนไดออกไซด์จะออกได้ยากเพราะว่ามันกล้ามเนื้อเกร็งค้าง หรือใครไม่สบายอะไรอะไรก็แล้วแต่การหายใจที่ง่ายๆที่จะเป็นประโยชน์คือพยายามหายใจเข้าให้ลึกแล้วก็ผ่อนออกทางปากสองแบบทำแบบไหนสบายก็ทำแบบนั้นนี่จะบอกการหายใจแบบง่ายๆหนึ่งเราหายใจตามปกติสองถ้ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้การหายใจที่จะช่วยเราได้นี่ก็คือ อาจารย์แนะนำแบบง่ายๆคือหายใจเข้าไป แล้วก็ผ่อนออกทางปากแบบนี้ เวลาเราไม่สบายนะ การที่เราหายใจเข้ายาวๆเนี่ยมันจะได้ออกซิเจนเข้าไปเยอะชีวิตเราต้องการออกซิเจน หายใจเข้ายาวๆเลย นี่จะได้ออกซิเจนเข้าไปเยอะแล้วก็ การผ่อนออกแบบนี้คาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสิ่งที่ชีวิตไม่ต้องการจะออกมาเยอะ นะหายใจเข้ายาวๆ อย่างนี้เป็นต้น นะไม่ต้องไปเอาภาพนั้นหรอกเอาภาพปัจจุบันนี่ดีกว่าอันนั้นมันจะยุ่งยากซับซ้อนนะ ถ้าจะไปเอาแบบนั้นก็ได้ใครจะไปฝึกก็ค่อยไปฝึกทีหลังแต่เอาแบบง่ายที่สุดเลยเนี่ยนะคนจะจำได้ง่ายเนี่ยหายใจเข้ายาวๆเลย อันนี้นี่คือข้อที่หนึ่งนะ อันที่สองนะหายใจเข้ายาว นะ กรณีที่เรามีพลังมากยังมีพลังมากอยู่ให้หายใจเข้ายาวๆแล้วก็ ออกมา กรณีที่เราทำแบบนี้แล้วรู้สึกเหนื่อยรู้สึกไม่ค่อยสบาย แรงเราน้อยให้เราปรับอีกหายใจเข้ายาวๆแล้วก็เป่าออกทางปาก พยายามทำแบบนี้ หายใจเข้ายาว แล้วก็ค่อยๆเป่าออกทางปาก ช้าๆนะกรณีที่ไม่มีแรงแม้แต่จะเป่าออกทีนี้นะก็หายใจเข้ายาว แล้วก็ค่อยๆผ่อนออกช้าๆผ่อนออกทางจมูกช้าๆนะอย่างนี้เป็นต้นนะ มันก็หายใจเข้ามันมีสามลักษณะนะหนึ่งถ้าเรามีแรงมากอยู่ให้หายใจเข้ายาวๆแล้วผ่อนออกทางปากแบบฮ่าออกไป อย่างนี้ได้ทำไปเรื่อยๆเลยนะจนเรารู้สึกสบายแล้วก็พอถ้าเราเริ่มทำแบบนี้แล้วมันเริ่มที่จะ พอเราเริ่ม แบบนี้ไปเรื่อยๆมันสบายดีก็ทำไปทำไปถ้ามันเริ่มเท่าเดิมหรือแย่ลงให้เราหยุดให้เราผ่อนการทำแบบนี้หยุดการทำแบบนี้ให้ปรับมาเป็นหายใจเข้ายาวๆแล้วเป่าออกปากแค่ช้า ไปเรื่อยๆถ้าเราทำแล้วสบายให้เราทำไปเรื่อยๆหายใจเข้ายาว เป่าออกทางปากช้าๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆเท่าที่เรารู้สึกสบายถ้าสบายอยู่ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆถ้าสบายอยู่ให้เราทำไปเรื่อยๆทีนี้ถ้าเราเริ่ม รู้สึกเท่าเดิมหรือแย่ลงเป็นไงให้เราหายใจตามปกติแบบสบายๆก็คือ หายใจเข้าทางจมูกแล้วผ่อนออกทางจมูกแบบสบายๆ ทำแบบนี้ให้เรารู้สึกสบายๆหายใจเข้าจมูกแล้วก็ผ่อนออกทางจมูกแบบสบายๆหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ผ่อนออกทางจมูกแบบสบายๆ นะ ถ้าเราเริ่มรู้สึกเท่าเดิมหรือแย่ลงถ้าเราสบายเราก็ทำไปเรื่อยๆนะถ้าเราเท่าเดิมหรือแย่ลงเป็นไงให้หายใจเข้าออกแบบปกติเลยแบบสบายๆเลยปล่อยลมหายใจเข้าตามปกติ แล้วก็ผ่อนออกมาตามปกติแบบสบายๆให้ผ่อนออกมาปกติแบบสบายๆแบบนี้นะ ถ้ามันเริ่มเท่าเดิมหรือแย่ลงให้เราฮึดกลับไปใช้ แบบที่อีกครั้งคือหายใจเข้าเต็มที่แล้วก็ผ่อนออกปาก นะถ้ามันเริ่มเท่าเดิมหรือแย่ลงให้เราหายใจเข้าจมูก เต็มที่เป่าออกปากให้ช้า ถ้าเราเริ่มสบายหรือแย่ลงก็ให้เรา ปรับไปเป็นใช้หายใจเข้าทางจมูกเต็มที่แบบสบายๆแล้วก็ผ่อนออกทางจมูกแบบสบายๆนะ ถ้ามันเริ่มเท่าเดิมหรือแย่ลงให้เราปรับไปหายใจเข้าออกแบบสบายๆแบบไม่ต้องใช้กำลัง นะผ่อนแบบสบายๆเลยนะ เป็นอย่างเงี้ยถ้าเริ่มเท่าเดิมหรือแย่ลงก็กลับไปใช้แบบที่หนึ่งอีกแล้วปรับมาเป็นแบบที่สองปรับเป็นแบบที่สามปรับมาเป็นแบบที่สี่ นะหรือคิดอะไรไม่ออก นะทำแบบไหนก็ได้ที่รู้สึกสบายนะแค่นั้นนะ คิดอะไรไม่ออกทำแบบไหนก็ได้ที่รู้สึกสบาย นะเนี่ย มันจะเป็นการหายใจรักษาโรคนะให้ทำแบบนี้นี่การหายใจรักษาโรคนะ เอาละทีนี้ไปดูการใช้สมุนไพรรักษาโรคทีนี้นะไปดูการใช้สมุนไพรรักษาโรค